สวัสดีค่ะ กันเป็นแค่ติ่งแต่ติวานะคะ วันนี้กันก็มาอยู่นอกสถานที่นะคะ เพราะว่าวันนี้กันมางานวัยเป้งนักเลงขาสั้นแดนจลัดบอย Back to School นั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้กันจะได้ทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูเนาะมาดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงกันนะคะ ค่ะก็ขอเปิดมาเลยนะคะสำหรับที่แรกที่เราต้องไปนั่นก็คือการลงทะเบียนค่ะพอเรามาลงทะเบียนแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ wristband เรามานะคะ จริงๆมีการ์ดด้วยแต่ว่าการไม่ถ่ายต้องขอโทษด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆงานนะคะ ว่าเป็นยังไง ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งที่เราจะไปนั่งมีทั้งกินหมูกระทะ แล้วก็เป็นกินเป็นชุดเซ็ตนะคะ แล้วก็นี่นะคะ สิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ นั่นก็คือวัยเป้งนักเลงขาสั้นนั่นเอง
จะให้เราพูดคุยยังไงจะเปิดยังไง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดแล้วพี่โต้งเปิดอย่างเป็นทางการ
ไม่มีทางการเปิดไปแล้วอ๋อตอนนี้เปิดเลย คือตอนนี้ก็ถือว่า เพื่อนๆวัยเป้งของเรามากันครบแล้วนะครับผมเราก็อยากจะเชิญชวนเดี๋ยวขอเพื่อนๆวัยเป้งของเราออกมาทุกคนเลยครับขอออกมาเลย
ออกมาเจอกันหน่อยออกมาเจอกันหน่อย
ขออนุญาตช่วยเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยครับผม เย้ บอกเลยว่า
ว่าไง
วันนี้ ฝากผีฝากให้ไว้กับโอ๊ตคนเดียว
ฝากด้วยฝากด้วย นะครับผม
แต่ว่าก็อยากฝากทุกคนไว้ให้แบบอ้อมอกอ้อมใจของพวกพี่น้องๆของเรา
ครับผม
อยู่ในความทรงจำ เวลาผ่านไป ใจยังสลายแต่สิ่งที่เล็ก คือความรู้สึก เธอยังอยู่ตรงนั้น เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ใน ความทรงจำครั้งเก่า สาวๆ ไหนใครยังไม่มีคนคุยสักคนเลยส่งเสียง
คิดถึงคิดถึงอยากจะเจอซึ้งใจโอ้ยคิดถึงจะตายเธอมันเลวแล ไหนไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะรู้ว่ามันแปลว่าเธอ
หลังจากที่วัยเป้งทั้ง 8 คนมาร้องเพลงแล้วก็มาเล่นดนตรีให้กับพวกเราฟังสักพักหนึ่งแล้ว ก็มีกิจกรรม benefit เกิดขึ้น นั่นก็คือการถ่ายรูปกับน้องๆทั้ง 8 คนทั้งหมด 3 act ด้วยกันนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักระหว่างที่กลุ่มของกันกำลังถ่ายรูปกับน้องๆนะคะ
มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆเอาช่วยหน่อยทุกคนกรุณาฟังฉันให้จบ โอ้โห รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟหาร้อนแรงไร้จุดหมาย ว่าสาวหัวใจหรือเปล่า เจ้ากันมาอ้อนอย่างนั้นฉันรู้ว่ามันยังไงยังไงโต๊ะพี่โต๊ะ เปิดปากก็เฮลินใหญ่โต๊ะ เอา เลี้ยงป่า จะเก็บไปที่มุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิด พี่นิกมาพี่นิก มาทำแบบนี้ก็ไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นมันก็พอโต๊ะมาโต๊ะเธอมีแค่ตาพี่นิกมา แววตามันฟ้อง one two three รู้นะ ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่สุดยอด แสดงหัวใจ คิดอะไรอยู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะมีความสุขนะครับ
สุดท้ายนี้นะคะ กันก็ขอปิดคลิปไปด้วยการถ่ายรูปหมู่ของน้องๆทั้ง 8 คนนะคะ บ๊ายบาย